ครองนักเรียนนะครับ วันนี้ผมครูไมตรีโตแจ้งนะครับครูพิเศษวิชาเกษตร ก็จะมาสอนนะครับเรื่องการปักชำกิ่ง นะครับการปักชำกิ่งในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่5นะครับวันนี้จะมาพูดจะมาบรรยายเรื่องการปักชำกิ่งกิ่งที่จะใช้ในการปักชำนี้นะครับก็คือต้นหม่อน นะครับ อันดับแรกนักเรียนก็ต้องมารู้จักการเตรียมดินก่อนนะครับ ดินที่เหมาะแก่การปักชำนั้นควรจะเป็นดินร่วนนะครับเป็นดินร่วน ซึ่งมีอัตราส่วนนะครับ ก็คือดินร่วน3ส่วนนะครับผสมด้วยปุ๋ยคอก1ส่วน ครับ ผสมด้วยปุ๋ยคอก1ส่วน เมื่อเรานำ ดินทั้ง2ชนิดมาผสมกันดีแล้วก็นำมาใส่ในภาชนะก็คือกระถางขนาด6นิ้ว นะครับ ขนาด6นิ้ว นะครับเตรียมไว้ นะครับเตรียมไว้ ทั้งหมด4ใบด้วยกันนะครับ ถ้าดินเหนียวหรือดินทรายเนี่ย อาหารของพืชในดินก็จะน้อยนะครับดินเหนียวจะมีส่วนผสมของเนื้อดินละเอียด นะครับน้ำซึมผ่านได้ยาก ไม่เหมาะที่จะใช้ในการปักชำนะครับ ถ้าดินร่วน นะครับเหมาะสมที่สุด ส่วนดินทรายนั้นนะครับดินทรายก็จะ ไม่ค่อยมีธาตุอาหารน้ำซึมผ่านได้เร็ว นะครับ เม็ดดินไม่สามารถจับน้ำไว้ได้นะครับการปักชำก็จะล้มเหลวก็คือดินจะแห้งเกินไป นะครับดินก็จะแห้งเกินไป หลังจากที่เราเตรียมดินใส่กระถางเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็จะมาทำการคัดเลือกกิ่ง นะครับ กิ่งที่ได้นั้นนักเรียนจะสังเกตดู นะครับตาของกิ่ง นะตาของกิ่ง ต้องมีลักษณะเต่งนูนนะครับตาสมบูรณ์ นะกิ่งที่เรา จะตัดปักชำนั้นก็ควรจะมี 3-4 ตา นะครับตาของพืชจะมี 3-4 ตา เลือกตาที่มีลักษณะเต่งนูน นะครับเต่งนูนตาอ้วน นะครับตาอ้วนจะทำให้การเกิดตาการแตก ตาให้เป็นต้นใหม่นั้นดี นะครับดีขึ้น และเวลาปักเนี่ยนักเรียนก็จะต้องเอาส่วน ตา นะคือยอดของตาเนี่ยขึ้นด้านบน สังเกตได้จาก ตานะความ ตาด้านบนจะมีความแหลมนะครับจะมีความแหลม แล้วก็เลือก นะครับตาที่ มีความสมบูรณ์ที่สุดนะครับไว้ด้านบนนะครับไว้ด้านบน แล้วก็ปักลงไปในดินนะครับปักไปในดินที่เราเตรียมไว้ นะครับ ก่อนที่จะปัก นะครับนักเรียนก็ควรที่จะรดน้ำ ในกระถาง นะครับให้ชุ่ม นะครับให้ชุ่ม แล้วก็นำกิ่งที่ปักนะครับที่จะปักชำนั้นนะครับปักลงไป โดยให้ ตาของกิ่งนั้น นะครับหรือว่าข้อของกิ่งนั้น จมอยู่ลงไปในดิน นะครับประมาณหนึ่งข้อตา เพราะ รากจะเกิด นะครับรากจะเกิดที่ข้อ นะครับข้อนั้น สาเหตุที่รากเกิดที่ข้อนั้นเพราะว่าที่ข้อนั้นนะครับจะมี นะครับความหนาแน่นนะครับความหนาแน่นของเนื้อเยื่อ นะครับความหนาแน่นของเนื้อเยื่อ นะครับจึงทำให้ รากนั้น ออกที่ข้อ นะครับ เพราะว่ามีความหนาแน่นของเนื้อเยื่อตรงข้อนั้นนะครับ หลังจากที่เราปักชำลงไปแล้ว ก็กดดินให้แน่นนะครับกดดินให้แน่น นะครับถ้าไม่แน่นก็เติมดินลงไปอีกนะครับเติมดินลงไปแล้วก็กดให้แน่น นะครับกดให้แน่น ถามว่าทำไมถึงกดให้แน่น เพื่อไม่ให้กิ่งปักชำนั้นล้มนะครับล้ม นะครับ เพื่อไม่ให้กิ่งปักชำนั้นล้มนะครับ กดดินให้แน่นพอสมควร นะครับ มาเรียนดูดังภาพนะครับเราจะกดดินในลักษณะนี้ นะครับ ใส่ให้เต็มนะครับกระถางไหนที่ยังไม่เต็มก็ใส่ให้เต็ม นะครับ เสร็จแล้วนะครับเสร็จแล้ว เราก็ทำการ นะครับรดน้ำครั้งหนึ่ง นะครับรดน้ำอีกครั้งหนึ่ง นะครับรดให้ชุ่ม ถ้ารดการรดครั้งนี้ถ้ากิ่งยังเอ็น ก็กดดินให้แน่นอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับรดให้ชุ่ม นะครับรดให้ชุ่ม แล้วก็กดดินให้แน่นถ้ากิ่งนั้นยังล้มอยู่นะครับ กดดินให้แน่น เมื่อรดน้ำเสร็จแล้ว นะครับเมื่อรดน้ำเสร็จแล้ว เราจึงจะนำนะครับเราจึงจะนำ กระถางที่เราปักชำไว้เนี่ยนะครับ กระถางที่เราปักชำเนี่ย นำไปไว้ในที่มีแสงแดดลำไร นะครับในที่มีแสงแดดลำไร นะครับ ที่มีแสงแดดลำไร เพื่อนะครับแสงแดดลำไรเนี่ยเพื่อช่วยกรองแสงแดดนะครับเพื่อกรองแสงแดด ไม่ให้แสงแดดนั้น ร้อนจัดเกินไป นะครับร้อนจัดเกินไป นะครับ ที่มีแสงแดดรำไรหมายความว่าที่มีแสงแดดที่ส่องนะครับแต่ไม่มากโดยมีกิ่งไม้ใบไม้นะครับกรองแสงนั้น รดน้ำเช้าเย็นนะครับประมาณ7วันตาก็จะเริ่มแตกเป็นต้นใหม่ นะครับตาของบ่อนก็จะเริ่มแตกเป็นต้นใหม่ นะครับ เราก็เลี้ยงไว้นะครับจน ตานี้มีความสมบูรณ์หรือว่ากิ่ง นะครับกิ่งของบ่อนนั้นใหญ่ขึ้น นะครับเราก็สามารถนำไปปลูก นะครับในที่ ที่เราเตรียมไว้หรือว่าย้ายลงกระถางที่ใหญ่กว่านี้ นะครับ การบรรยายนะครับการบรรยายเรื่อง การขยายพันธุ์พืชด้วยการปักชำ นะครับก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่นะครับในคลิปหน้า นะครับ ก่อนที่จะจากกันนะครับครูไมตรีก็จะบอกว่ากินร้อนช้อนตัวเองนะครับ ออกจากบ้าน ใส่หน้ากากอนามัยนะครับถ้าไม่จำเป็นก็อย่าออกจากบ้านนะครับ โชคดีสวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีครับ